ก็อันนี้ของวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุง สังฆทานชุดละ สองพัน บาท ห้าชุด สังฆทานชุดละ หนึ่งพัน บาท สี่ชุด สังฆทานชุดละ ห้าร้อย บาท เก้าชุด สังฆทานชุดละ หนึ่งร้อย บาท เจ็ดสิบเจ็ด ชุดนะ สาธุ
ชุดละพันจ้ะ
สาธุ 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 ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุงญาติโยมก็รับพรนะโยมนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินัง เปตานังอุปกาปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมีชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวานชันตุสัมภโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาลุธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภาลังก็ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาทุกอย่างมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการทำบุญในวันนี้ในครั้งนี้ก็เป็นไปเพื่อ เข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ